สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องวิธีการดูแลฟันในระหว่างและหลังจัดฟันค่ะ
วิธีการดูแลฟันระหว่างจัดฟันนะครับ จะมีดังนี้ครับ ผู้ที่ใส่เครื่องมือจัดฟันขณะที่จัดฟันจึงต้องมีการดูแลฟันเพิ่มเป็นพิเศษเพื่อป้องกันฟันผุหรือปัญหาเหงือกที่อาจเกิดขึ้นขณะจัดฟัน หรือหลังถอดเครื่องมือจัดฟันออกแล้ว เนื่องจากการทำความสะอาดฟันและช่องปากจะทำได้ยากขึ้น โดยวิธีการดูฟันในระหว่างจัดฟันสามารถทำได้ดังนี้ 1นะครับ เลือกใช้แปรงสีฟันสำหรับคนจัดฟันเพราะหัวแปรงถูกออกแบบมาให้เข้าถึงช่องปาก ช่วยกำจัดเศษอาหารและคราบแบคทีเรียที่ติดอยู่ตามฟัน และเหล็กดัดฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. เลือกใช้ยาสีฟันและน้ำยาบ้วนปากที่มีฟลูออไรด์ช่วยป้องกันฟันผุและช่วยในการดูแลความสะอาดในช่องปากครับ 3นะครับ แปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้ง และหลังการรับประทานอาหารทุกมื้อ เนื่องจากมีโอกาสที่จะมีเศษอาหารสะสมตามตัวฟัน ซอกฟัน และเครื่องมือจัดฟัน ซึ่งเป็นสาเหตุของกลิ่นปาก และทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีครับ 4นะครับ แปรงซอกฟันด้วยไหมขัดฟันหลังมื้ออาหารทุกครั้ง ควรแปรงลิ้นและใช้ไหมขัดฟันชนิดพิเศษสำหรับคนจัดฟันซูเปอร์ฟลอสร่วมกันสำหรับไหมขัดฟัน สอดเข้าไประหว่างฟันและลวด จะช่วยกำจัดเศษอาหารที่ติดตามซอกฟันครับ
5. หากไม่สะดวกแปรงฟันและใช้ไหมขัดฟันหลังการรับประทานอาหารทุกมื้อ ให้บ้วนปากด้วยน้ำเปล่าหลาย ๆ ครั้ง เพื่อให้น้ำเข้าไปชะล้างเศษอาหารที่ติดตามซอกฟัน และติดตามเครื่องมือจัดฟันออกไปให้ได้มากที่สุด 6. อมน้ำเกลือหลังแปรงฟันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเพิ่มสุขอนามัยที่ดี น้ำเกลือมีฤทธิ์ยับยั้งแบคทีเรียในช่องปาก ฆ่าเชื้อโรค และยังรักษาแผลร้อนในในช่องปากได้อีกด้วย 7. พบทันตแพทย์ตามนัดหมายทุกเดือน เพื่อปรับอุปกรณ์และตรวจสภาพความสมบูรณ์ของเหงือกและฟัน รวมทั้งขูดหินปูน และทำความสะอาดช่องปาก เนื่องจากคนไข้ที่ติดเครื่องมือจัดฟัน จะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคเหงือกอักเสบ และฟันผุได้ง่ายกว่าคนทั่วไปค่ะ
8. สำหรับผู้จัดฟันที่เล่นกีฬา ทันตแพทย์อาจแนะนำให้ทำอุปกรณ์ป้องกันการกระแทก หรือเมาท์การ์ดไว้สวมใส่ในเวลาเล่นกีฬา เพื่อลดการบาดเจ็บของช่องปาก หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นในระหว่างที่มีอุปกรณ์จัดฟันอยู่ในปาก
9นะครับ ในช่วงระยะแรกของการทำฟันนั้น ควรเลือกที่จะรับประทานอาหารอ่อนๆ งดสูบบุหรี่ และงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ หากเกิดอาการปวดฟัน ก็ควรที่จะทานยาบรรเทาอาการปวด ซึ่งอาการปวดนั้นจะค่อยๆดีขึ้นในวันต่อๆมาครับ 10 นะครับ ในตลอดระยะเวลาของการจัดฟันนั้น เราควรที่จะหลีกเลี่ยงการเคี้ยวอาหารที่มีความแข็งหรือเหนียว ไม่ว่าจะเป็นสเต็กเนื้อ ลูกอมแข็งๆ น้ำแข็ง ป๊อปคอร์น หมากฝรั่ง หรืออาหารจำพวกถั่วนะครับ และไม่ควรที่จะใช้ฟันในการกัดฉีก เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการที่จะทำให้เครื่องมืออุปกรณ์จัดฟันของเราหลุดได้นะครับ 11 นะครับ เมื่อเกิดแผลในช่องปากนะครับ ให้ใช้ขี้ผึ้งที่ได้จากทันตแพทย์นะครับปั้นเป็นก้อนเล็กๆและแปะทับที่ตำแหน่งบริเวณของอุปกรณ์ที่เกี่ยวบาดแผลของเรานะครับ กรณีที่ปลายลวดยืดออกมามากให้หรือปลายลวดหลุดนะครับ ให้รีบไปพบทันตแพทย์โดยตรงเพื่อแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ แนะนำว่าให้ทายาแก้ร้อนในเพื่อให้แผลในช่องปากนั้นสมานตัวเร็วขึ้นด้วยนะครับ และ 12 นะครับหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่จะทำร้ายสุขภาพฟันของเรา ไม่ว่าจะเป็นการใช้ฟันงัดหรือว่ากัดของแข็งๆซึ่งมีความเสี่ยงที่จะทำให้อุปกรณ์เครื่องมือจัดฟันของเราหลุดได้นะครับ การกัดเล็บเวลาเราเครียด เนื่องจากพฤติกรรมนี้จะเป็นการนำพาเชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราโดยตรง และเป็นการทำลายชั้นเคลือบฟันของเรานะครับทำให้ฟันสึกได้นะครับ หรือการใช้ไม้จิ้มฟันของเราเขี่ยเศษอาหารจากซอกฟันนะครับ เนื่องจากความแข็งของไม้จิ้มฟันของเรานั้นจะสามารถทำร้ายฟัน และทำให้เกิดเป็นช่องว่างเล็กๆได้นะครับ ทันตแพทย์แนะนำว่าให้ใช้ไหมขัดฟันซึ่งมีความอ่อนนุ่ม เพื่อที่จะกำจัดเศษอาหารในบริเวณที่เราแปรงเข้าไปไม่ถึงแทนนะครับ สุดท้ายนี่ก็คือการละเลยทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นการไม่แปรงฟัน ไม่ใช้ไหมขัดฟัน หรือว่าการไม่บ้วนปากนะครับ การไม่ดูแลรักษาความสะอาดบ่อยๆนั้น จะทำให้ ปากของเรานั้นเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคต่างๆได้นะครับ
ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการแปรงฟันสำหรับคนจัดฟันนะครับ แปรงฟันนะครับ บริเวณเครื่องมือและลวดจัดฟัน วางขนแปรงลงบนเครื่องมือจัดฟัน เอียงทำมุม 45 องศา เข้าหาขอบเหงือก ขยับและหมุนขนแปรงเล็กน้อย ประมาณ 10 ครั้ง และปัดออก ให้เศษอาหารที่ติดบริเวณลวดดัดฟันหลุด ค่อยๆทำซ้ำทั้งด้านบนและล่างของเครื่องมือจัดฟัน สำหรับด้านอื่นที่ไม่มีอุปกรณ์ให้แปรงตามปกติ แปรงฟันตรงด้านนอกของฟัน ขยับขนแปรงและหมุนไปมา แปรงทีละ 3-4 ซี่ โดยให้ขนแปรงจรดขอบเหงือก ค่อยๆขยับไปจนครบทุกซี่ แปรงด้านในของฟัน ทำเช่นเดียวกัน การแปรงฟันด้านนอก ขยับขนแปรงและหมุนไปมา ทำเช่นนี้กับฟันทุกซี่ แปรงฟันด้านบดเคี้ยว วางแปรงด้านในของฟัน ค่อยๆแปรงไปมาให้ทั่ว และแปรงเข้าออกข้างฟันในกับ ฟันกรามเยอะๆ คำแนะนำสำหรับการแปรงฟันเพื่อให้เศษอาหารหลุดออกได้ง่ายขึ้นนะครับ ควรจะแปรงด้วยน้ำเปล่าก่อนประมาณ 1-2 นาที แล้วจึงแปรงด้วยยาสีฟัน เพื่อให้ฟันสะอาดหมดจด หมดกังวลเศษอาหารติดซอกฟัน ที่นำมาอีกหลายๆปัญหาปวดใจสำหรับคนจัดฟันได้อย่างถูกจุดครับ
วิธีการดูแลฟันหลังจัดฟัน ขั้นที่1นะคะ การแปรงฟันและการพบทันตแพทย์ ควรแปรงฟันทุกครั้งหลังรับประทานอาหาร โดยเลือกใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ ควรแปรงลิ้นและใช้ไหมขัดฟันสำหรับคนจัดฟันชนิดพิเศษร่วมกัน สำหรับไหมขัดฟันนะคะ สอดเข้าไประหว่างฟัน จะช่วยกำจัดเศษอาหารที่ติดลึกตามซอกฟันได้ค่ะ เพื่อลดการเกิดปัญหาสุขภาพช่องปากแล้วก็ฟันในอนาคตค่ะ พร้อมทั้งนะคะ ควรหมั่นไปพบแพทย์ทุก 6 เดือนเพื่อขูดหินปูน ตรวจฟัน รวมทั้งขอคำแนะนำในการดูแลสุขภาพช่องปากค่ะ ขั้นที่ 2 นะคะ ก็คือการเลือกรับประทานอาหารนะคะ ก็คือจะปฏิบัติเหมือนช่วงระยะจัดฟันเลยค่ะ ก็คือควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่เหนียว แข็ง เคี้ยวยากนะคะ เพราะว่าฟันน่ะยังไม่แข็งแรง ขั้นที่ 3 นะคะ ก็คือการใส่รีเทนเนอร์นะคะ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการจัดฟัน ทันตแพทย์จะใส่รีเทนเนอร์ คนไข้จำเป็นต้องใส่ต่อเนื่องตามคำแนะนำของทันตแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อคงสภาพฟันให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องสวยงามได้ตลอดไป และต้องแปรงรีเทนเนอร์ด้วยยาสีฟันทุกๆวันเหมือนการแปรงฟันด้วยค่ะ
แล้วทำไมเราถึงต้องใส่รีเทนเนอร์ด้วยล่ะ หลังการจัดฟัน หมอฟันจะใส่รีเทนเนอร์ให้เพื่อคงสภาพฟัน และป้องกันการเคลื่อนตัวกลับของฟันเมื่ออายุมากขึ้น โดยควรใส่ตลอดเวลาในช่วง 1-2 ปีแรก และให้ถอดได้ขณะรับประทานอาหารเท่านั้น การทำความสะอาดรีเทนเนอร์ ควรถอดรีเทนเนอร์ทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่ และควรใช้แปรงสีฟันแปรงเบาๆ เพื่อทำความสะอาดในจุดที่ทำความสะอาดยากและเข้าถึงได้ยาก บางครั้งอาจจำเป็นต้องใช้น้ำยาพิเศษสำหรับแช่ทำความสะอาดรีเทนเนอร์ โดยจะมีวิธีการดูแลรักษารีเทนเนอร์ที่ถูกวิธี ดังนี้
ข้อที่ 1 นะคะ หลังถอดรีเทนเนอร์ล้างคราบสกปรกออกจากรีเทนเนอร์ทันที ไม่เช่นนั้นคราบสกปรกจะติดแน่นทำให้ทำความสะอาดยากค่ะ ข้อที่ 2 ใช้น้ำอุ่นผสมกับยาสีฟัน หรือจะเป็นน้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ เสร็จแล้วหาแปรงสีฟันขนนุ่มทำความสะอาดรีเทนเนอร์ทุกซอกทุกมุม ไม่ให้มีสิ่งสกปรกตกค้างค่ะ ข้อที่ 3 ทำความสะอาดร่องรีเทนเนอร์ซึ่งเป็นจุดที่ทำความสะอาดยาก ด้วยการใช้ก้านสำลีเช็ดเบาๆ ข้อที่ 4 ก่อนที่จะใช้วิธีทำความสะอาดรีเทนเนอร์ด้วยการแช่น้ำยาบ้วนปาก หรือน้ำยาทำความสะอาดฟันปลอมนะคะ ควรปรึกษาทันตแพทย์เพื่อรับคำแนะนำค่ะ ข้อที่ 5 การทำความสะอาดรีเทนเนอร์ที่มีคราบฝังแน่น ควรปรึกษาทันตแพทย์โดยตรง เพราะทันตแพทย์จะให้สารละลายพิเศษทำความสะอาดคราบฝังแน่นได้ ซึ่งไม่สามารถทำเองได้ค่ะ ข้อที่ 6 รีเทนเนอร์ที่เป็นแบบชนิดถาวร ต้องยึดติดกับฟันตลอดเวลา ถอดมาทำความสะอาดไม่ได้ จึงต้องดูแลรักษาความสะอาดด้วยวิธีการใช้ไหมขัดฟันค่ะ กำจัดสิ่งสกปรกโดยการร้อยไหมขัดฟันระหว่างรีเทนเนอร์กับฟันล่าง ดึงไหมขัดฟันขึ้นลงไปจนถึงขอบเหงือกระหว่างซี่ฟันทุกซี่ เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกที่ติดค้างตามซี่ฟันค่ะ ข้อที่ 7 หลังทำความสะอาดแล้ว เก็บใส่กล่องรีเทนเนอร์ให้เรียบร้อยนะคะ อย่าห่อด้วยผ้าหรือกระดาษทิชชู่ล่ะ หากสวมรีเทนเนอร์แล้วมีอาการระคายเคืองต่อเหงือกและฟัน ควรรีบปรึกษาทันตแพทย์นะคะ เพื่อตรวจหาสาเหตุผิดปกติ และรักษาได้ทันท่วงทีค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้อมูลอ้างอิง รายชื่อสมาชิกกลุ่ม G1 ฟันกำลังสวย นางสาวจุติพร งามสม นางสาวอาริยา นิยมพันธ์ นางสาวอาริยา โคตรเพชร นางสาวเบญจวรรณ ฤทธิโชติ นางสาวรัฐการ อินผล นายรัชกร มอนแก้ว นางสาวภรสุดา จิตอาสากิจ นายพงศกร เจียมสวัสดิ์ นางสาวนาชา จุฑาวิจิตรธรรม นางสาววรดา มูลบ้านดง นายศรัณย์ ภักดี นายชินภัทร นิธิพรศรี นางสาวอาภาสินี หอนบุญเหิม นางสาวภัทธีรา ภาษาสุข นางสาวพัชรวลัย วงศ์สุวรรณ นางสาวกนกนันท์ พึ่งทรัพย์ นายภูริณัฐ พงษ์ธรรมรักษ์ นายธนพัฒน์ ช่อชู นางสาวกาญชนก น้อยบาท นางสาวจริยพร อัมพรพันธ์ นางสาวนิชาภัทร ปัญญาสุขุม กลุ่ม G1 ฟันกำลังสวย ขอจบการนำเสนอแค่นี้ ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจรับฟังและรับชม ขอบคุณค่ะ